การเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต ของรัฐบาลเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้เป็นครั้งใหญ่นะคะใหญ่แค่ไหนใหญ่พอที่ว่าถ้านโยบายนี้สำเร็จ ต่างชาติอาจจะต้องดูเราเป็นตัวอย่างด้วยซ้ำว่าเราทำได้ยังไงนะคะอันนี้เนี่ยถือว่าตอนที่เราออกหาเสียง เราเองรู้ดีว่าเราต้องกำหนดเงื่อนไขต่างๆเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจได้หมุนเวียนจริงๆทั่วถึงจริงๆไม่ว่าจะเป็น พี่น้องต่างจังหวัดที่อยู่ไกลออกไปอย่างที่รัฐมนตรีพูดไปแล้วนะคะว่าอาจจะมี condition ต่างๆเพิ่มขึ้นมาที่จะทำให้มันทั่วถึงมากขึ้น โครงการนี้นะคะเมื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วยังจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญอย่างมากแน่นอนค่ะรัฐบาลนี้เนี่ยเรามีนโยบายอื่นที่ทำควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าหนึ่งนโยบายระหว่างที่ทำหนึ่งอันกว่าจะออกมาแต่ละครั้งเนี่ยเราอยากได้นโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจโดยด่วนที่สุดนั่นก็คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละแต่อย่างอื่นๆที่ได้เสนอไว้กับประชาชนก็ทำควบคู่กันไปด้วยอย่างที่รัฐมนตรีบอกว่าเริ่ม kick off ไปหมดแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเห็นผลสำเร็จค่อยๆตามมาในแต่ละนโยบาย เอ่อ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยค่ะจะนำไปสู่การจ้างงานต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างอาชีพด้วยนะคะในคนทั้งต่างจังหวัดทั้งกรุงเทพเองจะได้รับประโยชน์โดยทั่วกัน นอกจากนี้นะคะการทำ Digital Wallet เนี่ยรัฐบาลก็จะได้ผลตอบแทนมานั่นก็คือในรูปแบบของภาษีซึ่งภาษีที่ได้กลับมาเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลมีงบในการพัฒนานโยบายอื่นๆต่อยอดไปอีกนะคะรูปแบบรูปแบบรูปแบบที่ได้กลับมารัฐมนตรีแก้อิงได้นะอิงพูดถูกไหมเราได้เป็นเป็นภาษีกลับมาแล้วก็ทำโครงการอื่นๆที่จะพัฒนาประเทศแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อีกทำให้เพิ่มโอกาสของพี่น้องประชาชนได้อีกนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้ที่เราได้มาประชุมกันนะคะก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากสส ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงได้รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงได้มาคุยกับท่านรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ยังไงก็ตามก็ขอฝากรัฐบาลไว้ด้วยค่ะว่าให้ทำนโยบายนี้ให้สำเร็จอย่างที่เราได้บอกกับประชาชนไว้เพื่อที่จะได้รัฐบาลก็จะได้เข้มแข็งแล้วก็ประชาชนทุกๆคนก็จะได้รับประโยชน์ไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ